เดี๋ยวกดยาก่อนกำจัด
ไปออกออกออก
บัฟนูยังไงหนุ่ย
บ๊อบนู
ลืมเปล่า
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงเลย
เอ๊ะ
ต้องการยา
อย่าลืมกดป้ายไอ้นั่นเด้อ
ไม่หลุดห้าแถว ไม่หลุดห้าแถว
ออกห้าแถวเลยว่ะ
เฮ้ยตึงเกิน ปะ เอาเลยปะ
พร้อมแล้วออกเลย
มาออกมาแล้วผมเปิดแล้วเนี่ย แตกไปหนึ่ง
ไปแตก
ไอ้ยังไง
ตัดอะไรวะหนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่ห้า
ร้อน
อะไร อีกแล้ว
แตก เฮ้ยแตกว่าเอาดิเอาดิ
อู้ยิงมาสามหมื่นไม่ตาย
ดูประปรับประดับมันด้วย แตกสองเป็นไงล่ะ
พี่ว่าใครสั่งหาเนาะ
เอายึดเป็ดลืมปิดบอท รับเมืองซะ
เออวะ
เออบอกด้วย แย่ละ
นั่นน่ะพินพินมันมานะบอม
เอ้า
เย่ จ๋า
โอ้ยลืมปิดกองบอท
ว้าไปอีกแล้ว จ๋า อืม ให้พี่เฟรมพี่เฟรมปล่อยมันวาร์ปกลับเลย
ทำไมอ่ะ
เอ้า
เดี๋ยวมันกลับมาเองมันกลับมาเอง
จะได้ พี่เฟรม
แล้วเดี๋ยวนะ
อะไรเงี้ยวะ
จะเลี้ยงมันกินแม่
บึ้ม
แป๊บเดียว
บึ้ม
ผมมันวิ่งใส่ผมว่ะ
บึ้ม บึ้ม
อืม
โดนหมัดล็อก อือหือ
มาดีสามแล้วมาดีสาม
อืมไปห้าหมื่น
เอ้าทำไม สีย
ว่าแล้ว
เอาเอาบักอะไรอ่ะเอาเอา
โทษที่ให้รอ
เอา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 
โทษที่ให้รอ
เอาเอา
สวยหน่อยสวย
โอ้ ขนาดไม่ระเบิดดีก็แรงอยู่นะเนี่ย นี่
ไม่ได้ตีเลยอะ
ไอตื่นจากฝันมันดีห้าล้านอ่ะ
ใช่ตื่นจากฝันนะมาพี่เห็นอยู่ในในเมื่อกี้มันระเบิดระเบิดดีเลย
เอาสุดมันมามันเล่นกี่ตัววะเนี่ย
หกอ่ะมันหก
ไป
โอเค
เอาไป
เนี่ยถามตรงๆว่า ชาร์จ ชาร์จทำทุกอย่าง
เอาไป
เฮียโดนโนเลน
เอาไป
โอ้ยโดนไอ้นี่เหรอ
เอาไปอุ้ยตายคู่
โอ้
เอาไป อุ้ยโดนโนยิง ไป เอาไป โอ้โดนโนยิง
แล้วไปแล้วอ่ะ
อะไรวะเนี่ย เอ๊ะเอาอยู่ฝั่งนี้สามตัวเอาหน่อยเอาหน่อยเร็วเร็วเร็ว
อื
<laughs>
ม
โคตรสนุกเลย
เอาไป โอ้โหหมัดต่อยไวว่ะ
เยอะ มันเยอะมากจนดูไม่ออกเลยว่าใครเป็นใคร
เอาพีนเอาไปแปดหมื่น อะไรวะ
แหลกจังวะ
เอาไป
อืม
เอาไป แรงจริง
อืม
แต่ว่า
เอาไป
คือ
เฮ้อตื่นจากฝันอีกเกียดนี่
เฮ้ยทำไมมันติดจังวะ
เอาไป
อืม
เอาไป จะพาไปหกหมื่นพอ
ไม่เคยเล่นกองบท
ไป
เจรถถังไม่เข้าเลยวะ
ไม่แดงว่ะไม่แดงว่ะ ขอฮิวหน่อยนะ
หน่วยเน้นเน้น เน้นผิดกับโนเน้นเน้นผิดกับโน
โกหก
ทิ้งให้หน่อยบึ้งตาย
สุดยอดต้น
นี่แตกสาม
โอ้โหโดนสับเลย
ทำไมกูก็ตัดไม่เข้า
กินเอาไปห้าหมื่นพอ
สอง สาม
เดือนหัววะ ตื่นจากฝันเอาไปสี่หมื่น
แต่
โคราชเอาไป
มันอะ
ได้ค่าโนโฮเนี่ย
เอาธนูยิงไม่เข้า อือ แตกเป็นวงเลย พินเอาไปสี่หมื่น อือหือ
โอ้โหเนี่ยโดนโดนโดนเสียบ
เก็บไปพระให้ เก็บไปพระให้ เก็บหมัดให้
ครับ
เก็บให้
อืม
เก็บให้เอ้ย
มันหมดไหม
เก็บให้
หาเบอร์ไม่เจอเลยอะ ตอนนี้มันเยอะเกินไป
อยู่ อยู่กับพี่นี่
เออวิ่งใกล้ๆเบอร์อะ
จะนอกวงนอก
แม่ผมเล่นเล่นอยู่วงนอก
ก็เล่นวงนอกสิ ธนูมันก็เล่นวงนอกนะหน่วยรบพิเศษอะ
ต้องวิ่งหน่อยต้องวิ่งหาจังหวะ
ไปห้าหมื่นพอ
แต่โดนไอ้สับเปลือตามว่ะ
อ้าวสับเปลือมันแค้นไง ตอนอยู่เซียนห้ามันฆ่าใครไม่ได้อะ มีดบลูทูธ
เปิดมาเจอ
ไปพระ
ทำไมรู้สึกมันเยอะกว่าเรา
เอ้ย
มันโหด
นี่ได้กดอันนี้กันบ้างไหมเนี่ย
กดอะไรเหรอ
กดไอ้เถาวัลย์น่ะ
กดไม่ติดเลยไม่มีเวลาเลย
พยายามกดอยู่เนี่ย เออ
เออมันกดไม่ทันอะ
ดูดิ
เอาไป
อืม
เอาไป
เนี่ยไหมติดได้เลยเนี่ย
มันเยอะเกินไปอะกดไม่ทัน
เท่าไหร่แล้วดีไม่ขึ้นเลย
นี่ดีห้าล้านกูก็ตีตายห่า
เอาไม่คิดผ่านแล้ว วิ่งมั่วเลยทีนี้ โอ้โหเฟรมเอาคู่เลยเหรอ่ะ
ของคู่เลยครับผมอะ คู่เลยครับ
ก็ลืมเอาย่า
ได้มาเจ็ดร้อยอยู่ป่ะค่าความดี
ยังไม่ได้เปิดดูเลยว่าได้เท่าไหร่
หน่วยรบพิเศษ
หน่วยรบพิเศษ
เอาไป
โดน ตีไม่ทันเลยอะ
มันหกห้าหรือว่าทำไมมันหก
เจ็ดไงมันหกไงเราห้าไงใช่เหรอ
ตอนแรกมันหกไงเมื่อกี้มันยังขยับหมดแล้ว
สับเหลือไป
แต่ถ้าเราตามคนอื่นมามันจะหลายเรื่อง
ใช่เมื่อกี้เยอะ
มันเลยหลายเรื่อง
อุ้ยลวงคู่
แตกสอง สวยพี่สวย ไอ้นั่นหรือเปล่าพี่ พระยาประดงประดับพี่กดหรือยัง
ย่าที่กดอะไรกดแล้ว
เอาว่าทำไมไม่เก่งเยี่ยลืมกดจ้า
ช็อกยังอ่ะกดช็อกยังอ่ะ
ได้ไหม
แล้วกำจัดหมดแล้ว
ว่าแล้ว
พี่ลืม
ย่ากดแล้ว
ไม่กดช็อกเหรอ
ปลากดแล้วรถกดแล้วกำจัดหมดแล้ว
ขนาดไม่กดช็อกยังตีตายอะผมอ่ะ
เฮ้ยเอาเรื่อง
กดละกดละลืม ไป
ผม
อยากไม่อยากรู้
กดห้าแถวเนี่ยตอนนี้
ไม่กดล็อก
ห้าแถวเหมือนกัน
ที่ไปถึงห้าแถวที่ไม่ขาดอะไรมา
ได้มาพันกว่าแล้ว
ขาดอะไรไปวะ
ไม่น่าหมดหรือเปล่าพี่ไอ้
ฮะ
หม้ออะ
หม้อกดแล้ว ที่สี่แถวกว่ายันกดฉีกนับด้วยนะ
เออมันสี่แถวกว่าแล้วไม่ถึงห้าหรอก ไม่มีบัฟป้ายไง
ไปดูในแชทส่งให้ดูน่ะ
อมตะย้ายร่างเหรอ
เอามาตายย้ายร่างใครเอาหมอมาเล่น
ไอ้นี่ไงหมัดมันมีอมตะย้ายร่าง
อ๋อ
อ้าวเจปานผมดิตีนผมสามหมื่นไม่ตายเจปานดูเลือดผม <laughs>
ต้น ตบพินหน่อยดิต้น
เออนี่ตบให้ นะ
อืม แห้ง
ไป
ตามแต่กูไอ้ห่า
เอ
สวยเฟรม
อ่า
นูก่อนเนี่ยนูเนี่ยยืนยืนง่ายเลยนู
ล่าสุดป่านนี้ป่านนี้ไม่ไม่นั้นไกด์เหรอ มันขึ้นเลข
อืมเขาเห็นเขาทัก
เอาเรียกเข้าบ้านเลยนะ
นี่เขา
อือหือจะต้องหา
ล็อกไปห้าหมื่นพอ
โอ้โห
ป่านนี้พวกนี้ตามหาเพื่อนนะครับ
หน่วยบัฟนูพี่ออมบัฟนูยังมีว่ะ
มีไหม
มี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 
พอมีอยู่ไม่ได้ขาดหา
โอ้ยมันวันสองรอบละ ห้าหมื่นไป
หอกกระจาย <chuckles> โคตรมันนะหอกกระจาย
กินแล้วไปสี่หมื่น
ไอ้นี่โดน
เล่นนูเล่นนูกับบ้าง
ฆ่านี้ไปดิ
ได้
สุดยอดพี่เฟรมสุดยอด
หมอเอามนูมาหน่อยดิ
ไอ้เหี้ยติดตัวจุดสอง
จังหวะนี้ เข้าไปเลยนะ
อ่ะ
เอาพี่ไม่เจอแล้วก็ตายสาม
ใช่
ใช่ใช่
โอเคตาย
สามวิโอกาสติดเฉยๆไม่ใช่ร้อยเปอร์หรอก ดีเกิดมาก็ล้มเลยก็มี
ใช่
ไม่ได้ร้อยเปอร์ เอาค่ายแล้วหน่อยพิทักษ์ขุนพลพิทักษ์
โอ้โหสะท้อน
ได้มาพันเจ็ดแล้วอ่ะ
ก็เลย
ได้มาพันเจ็ด
สุดยอดของผม ของผมตอนแรก หนึ่งจุดสามทวนตอนนี้หนึ่งจุดสามหนึ่งละ
อ้าวเรื่อง กระจาย
ยืน ยืนยืนวงนอกเนี่ย
กระจาย
เอ้ยสะท้อนเป็นดีจังวะ
สะท้อนพินดีมากพี่
พี่ไม่ได้ไม่เสียเยอะกว่าต้นไอ้หนุ่ย
เก็บไปพัก
แพ้ แพ้หมัดว่ะ แพ้หมัดกับพินว่ะ
ใช่ใช่หมัดหมัดล็อกดีมาก
ไปหมัดสามหมื่นพอ เดี๋ยวลบพิเศษแอบมาทำอะไรตรงนี้จ้าเอาไปหกหมื่น หมัดเหรอ
สวยไหมต้น
สวย
สวย
อืมธนูเหรอโดนไป
น็อก
เอ้ยโดนยิง
ห้าหมื่น
แดงละ
เดี๋ยวพี่ต้องหาหน่วยก่อน
ไป
อย่างแรกเลยหาหน่วยไม่เจอ
มันไปซื้อคุม วาย จี กันมาหมดเลยเหรอ
ใช่
เฮ้ยเราคุมธรรมดาได้แหละ
มีไอ้นี่เปล่าไม่
เอาไปล็อกแข้งล็อกขาอะไรกิกะ
คุมก็แค่นั้นแหละกดลายเขียวไปก็จบ
เอาไปล็อกทำไมล็อกทำไม มันเยอะกว่าไงเปอร์เซ็นต์
เปอร์เซ็นต์ไอ้นี่เยอะ
เอาไป
เดี๋ยวนะพี่กดไลน์ ลายพรางมา
ไป
เออ
อ๋อพี่ไม่ได้กดลายเขียวใช่ไหม
ใช่พี่กดลาย
ลายเขียวเพิ่มเยอะมากเลยนะพี่
โยนเกมอ่ะโยนเกมอ่ะ
เออ
ติดลายพรางอยู่ว่ะ
โอ้โดนซ้อนบิน
นี่
โอ้โดนซ้อนบินสองรอบ จะมีรอบที่สามไหมโอ้ยมีรอบที่สาม ไปแล้วมีตีแล้วพิน
โอ้โหน้องโมเขียวแต่ว่ามันตาย
ตื่นจากฝันตื่นหรือยังตื่นยัง
ยอดต้นสุดยอด
ตื่นมาก็หลับไปอีกก็ได้ โดนแต่
สวยเฟรมสวย
ไป
ถ้าดูของพี่ของของดีกว่าไม่ได้ใช้ของ ของไม่ได้ใช้นี่หว่า
แคบเข้าไปทำแดงหน่อย เอาไปเจ็ดหมื่น เอาไปตีพี่บอมทำไม เนี่ยเนี่ยตื่นจากฝันเนี่ย เอาไปหกหมื่นพอ นี่ สับเปลือ สับเปลือก็สับเปลือ เอาตีธรรมดาใส่กันแล้ว
เอ้ยพี่หนุ่ยครับผมขอเอ้ยพี่พี่ขอบัฟ
พี่บูมพิษพิษ ไม่ต้องตีไป
ไปไปในเมืองก็ได้พี่
ในเมืองใช่ไหม
ไปเรื่องมามัน
ใช่ใช่
ของเรื่องของ
นี่ไงนี่ไง
บอกมันบอกมันบัฟแป๊บ
อยู่นิ่ง
คลิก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 
ๆโอเค
อ่าเดี๋ยวพี่รีเช็คให้ เข้ามายังเข้ามาหมดยังหนุ่ย
ลงมาแล้ว
เข้าเข้ามาแล้วใช่ไหม
เข้าแล้วเข้าแล้ว
พี่บอมอัดจอป่ะ
ช็อคนี่มันกดซ้อนแล้วมันหายไหมต้น
ไม่หายดิ
อะไรนะ
หายได้ไงอ่ะ
ช็อคอะ
มันกดซ้อนไม่ได้
พี่กดซ้อนแล้วมัน
ช็อกกดซ้อนไม่ได้
รีรียังผมผมจะกด
แล้วมันหายไปอ่ะ
ผมจะไปเอาดอกไม้
จริงไงต้นมันมันซ้อนว่ะต้น
อะไร รีรีตัว
ไม่ซ้อนไม่ซ้อน
เนี่ยพี่กดช็อคแล้วมันมันหายไปว่ะ
โอเค
อะไร
ช็อคมีสองอันกดอันที่สองไปใช่ไหมจะได้ลองดูว่ามันกดได้ไหม
นี่รอรอบัฟให้หน่อยดีตัวแป๊บนึงกันดอกเต็มมา
มันหายไปอ่ะ
แป๊บแป๊บเดี๋ยวมาเอาดอกก่อน ดอก
นั่นใครออกไปแล้ววันนาเฟรมเหรอ
ผมผมผม
เฟรมกด
อ๋อ
หน่วยหน่วยไม่ได้บัฟหน่วยเคลียร์
น่ะยิง
เอาบัฟแล้วบัฟแล้ว
บับแล้ว
เฮ้ยต้นช็อคที่หายไปอันนึงว่ะ มันหายแบบซ้อนมัน
หายได้ไงมันกด
มันหายแบบซ้อนอันเดิมอ่ะแล้วมันนับเวลาต่อจากเดิมอ่ะทำไมวะ
แค่มันก็นับต่อจากอันเดิมนะ
เออแล้วมันหมดมันถูกใช้อ่ะแต่มันไม่ไม่ได้ reset ใหม่อ่ะ
ไหนต้นมายัง
ปกติช็อคนี่มันอันนี้ได้เปล่าวะมันกดซ้อนได้ไหม
กดได้นะผมก็กดช้อน
กำลังเข้าเกมเด้งมันกดซ้อนไม่ได้ช็อกอ่ะ
เอ้า เฮ้ยของผมค้างว่ะ
ต้นของพี่ช็อคอันเดิมหายมันขึ้นว่า ใช้งานช็อคแล้วก็มานับเวลาแค่สิบเปอร์เหรอ
เฮ้ยผมเด้งว่ะ
เข้าใหม่เลย
ไม่เป็นไรเข้าใหม่
เด้งก็เข้าใหม่นี่เด้งเหมือนกันเนี่ย
เฮ้ย พี่ไม่เคยลองกดช็อคสองทีแล้วรอบนี้ไปกดเล่นๆนะ
กดเล่นๆตายละ
พี่จะดูแลก
มันก็จะเป็น
จะลองแลกกด
บวกไปอีกชั่วโมงหนึ่งไง
ลองแลกกดของไง ช็อคมันอยู่ได้กี่นาทีนะชั่วโมงนึงป่ะ
ใช่
อ๋อ มันไปมันไม่ใช่ซ้อนมันไปนับเวลาเพิ่มมาเพิ่ม
ใช่
พอละต้องลองดูไม่อย่างนั้น
เอ้าของผมทำไมมันเด้งวะ
เด้งยังไงเด้งออกจากเกมเหรอ
เข้าไม่ได้เลย
ได้ใจเย็นนี่
น่าจะยังค้างอยู่ในเกมอ่ะ
พี่บูมรับที่หน่อยรีเช็คด้วย
บัฟรอก่อน
ก็ยัง
กำลังเข้าเกม
เดี๋ยวไปเก๊กก่อน
ได้มาพันกว่าไว้ความดี
ที่เสียพันกว่าเหมือนกัน ขึ้นมาเก้าหมื่นหนึ่งแล้ว
บูม ของกูตอนแรกมันมีห้ามันมีห้าพันหกตอนนี้เหลือพันสามเลยหมายความว่าไงวะ
เขาเออว่าไง ก็หมายความว่าได้ได้มาเยอะไง นี่กูก็ได้มาเป็นพันพันห้าเลยนะกดเสริมดีก่อน
ตอนแรกกูกดมาห้าพันเอ้ยห้าหกพันห้า
หกพันห้าก็นั่นนะก็ลบมาดิลบตัวเลขที่เราได้อะหกพันห้าลบกับลบกับที่มีตอนเนี้ย
คุ้มเลยเหรอ
คุ้มของมันมันไม่ได้แข็งมากนะ
ไม่แข็ง
ดีห้าล้านยังยิงล้มเลย
เออพี่บอกแล้ว
ใช่ไหมยิง
พี่บอกแล้วเซียน
ตี้ตี้ไหนครับพี่บูม
เดี๋ยวแป๊บแป๊บ
ขอแล้ว
ต้องหนุ่ยต้องหนุ่ยโอ้โห
ไม่ต้องของไม่ต้องของตันอะก็เก่ง แล้วก็สวนสัตว์ก็เลยแบบ ที่ไปหยอดไปหยอดมาแล้วก็เคยเก่งขึ้น
รู้เรือนหัดแบบสามหมื่นบ้า
อ่ะ มาไอ้ดีเก๊กใช่ไหม
ผมผมผม
รักหญิงป่ะ
เอา
เอาไหม
เอา
มีด้วยเหรอขอด้วยขอด้วย
ไหนว่าหนุ่ย บอมมาเดินมาเลย อ่ะอ่ะ
หน่วยหน่วยบัฟน้อยหน่อยอะบัฟใหม่เลย
วับแล้ววับแล้ว
วิว
โอ้ทอนผิน
บัฟดีไอเสริมดีมันได้กี่ได้เท่าไหร่ต่อวันนะบุ๋ม
นูบูมยิงอยู่หลังอ่ะ
มันรับเมริตไหม
อ๋อรู้ว่าลืมอะไรลืมตั้งกล่อง
สะท้อนพินดีชิบหาย
เกมไม่เท่าไหร่นะเฟรมเงียบ
เนี่ยยาห้าแถวอ่ะ
เฟรมเงียบไปเลยอ่ะใช้สมาธิ
เสียงดังไม่ได้ครับ
ดูท่าเฟรมไม่ลงเที่ยงคืนแน่เลย
เหลือไล่เก็บนวล ยืนยิงข้างหลังสบายเกิน
ถูกต้อง อะไรนูอ่ะ
ไล่นูเสร็จก็ไล่นูต่อ
ผมโดนไล่นี่แหละ
หน่วยหน่วยหน่วยตีให้เอ้ย หารถตี
เอามันตายตายก่อน
โอ้โหโดนหน้าโดนหลังเลยว่ะ นี่นี่ ไอ้พาไปกัน ตามนูไปสเปรย์จะตีหน่อย โอ้โหเอา หอกคู่ออกคู่ว่ะตายว่ะ
ทำไมมันไม่ตีวะ
เออมีตีธรรมดาตายที่เห็นไหม
เอ้ย
ตีท้อนผิด
มันแหลกแหลกเหรอวะ
ไม่ไม่แหลกแหลกหรอกแหลกเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บเก็บนวล โอ้โหโดนแต่สะท้อนภูผา
แม่ก็ยิงสี่หมื่นห้าหมื่นอยู่นะธนูอะ
บอกแล้วว่าโนแกเก็บเกม แต่ว่าไม่เปิดดีผมสิบห้านี่ ก็ดูเปิดดี
หน่วยโดนเพื่อนรักไล่ตีอ่ะหน่วย
ใช่
ดีห้าล้านแปดก็เก่งแล้ว
เนี่ย
ดี
นะ
หน่วยรบพิเศษเอาไป
เฮ้ยมาช่วยหน่อยดิข้างหลังดิช่วยหน่อยดิ
ได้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  ต้องช่วยอะไรอ่ะ
เก็บสอง ไม่ต้องช่วยใช่ไหม
เออ ไม่ต้องสะท้อนกินอ่ะ
รถถังแม่งหนีเลยตัด
ครับ ไป
เดี๋ยวบอมเอาโหดจังนะรถถังนะ
ตื่นมา แล้วไม่ใช่ตื่นมาสองที สามที
หลังหลังหลังนี่สองตัวนี่ต้นมันยืนโอสองตัวนี่
เดี๋ยวเก็บธนูอยู่
นี่มันเปิดกล่องเปิดเปิดเตรียมมาให้ไหม
โอ้โห
เดี๋ยว
ไอ้เหี้ยผมโหลดไอ้รับตี้ผมไม่เข้า
หลุดเหมือนกันพี่เฟรมผมก็หลุด
เดี๋ยวเอา
เออ อะไร
เฟรมเฟรม
ครับได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้เอาได้แล้ว
ไม่ได้แล้ว
หน่วยรบพิเศษยิงอยู่ไหนวะอ๋ออยู่นี่
อยู่ไหนเฟรมอยู่ไหนเฟรมอยู่ไหนเฟรมอยู่ไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนึงกำลังเอ่อ
อ่ะโดนอีกแล้ว
มันมีกี่ตัวเนี่ยมีสองตัวเหรอ
ขี่มังกรไป
นูสองตัวยืนโคตรสบายเลยต้องไล่เก็บนูด้วยอะ
นูสองตัว เดี๋ยวพี่ไล่เก็บนูให้ เออ
เออ
ปลายมีดบลูทูธเนี่ยหลังแอนเลย
พี่บอมเอาไอ้ตื่นจากฝันให้หน่อยดิ
พี่ปัญหาพี่พี่บั๊กไอ้นี่หนูพี่บั๊กวิ่งอ่ะไม่ได้
เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้
อ๋อ
พี่มันไม่ยอมวิ่งอ่ะ
ไปเก็บมาว่ะ
มาแล้วเอยพี่ครับพี่ให้ผมดีครับ
เก็บตัวแล้วนะ
ได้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 
ฝั่งมันเยอะไป
เอาคุณไอซ์มาปะ
โอ้โหทำไมมีมีแต่ธรรมะวะ
ก็ฝั่งมันเยอะมากเลยนะพี่
เก็บตัวแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวทางหาคุณไอซ์ก่อน
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยว
What? ต้องต้องให้คนมาช่วยสักคนนะผมว่าพี่ไอไหมเอาพี่ไอมาดีกว่า
ใช่ใช่ โทรแป๊บ
เก๊กแล้วเก๊กแล้วเฟรมอ่า
โอ้ย
รักหญิงรักหญิงเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
พี่พี่รับรักหญิงให้ผมหน่อยโอเคขอบคุณครับ
โดย โดยโดยโดยมาบัฟโนให้อ่าเฟรมหน่อยเดี๋ยว
สงสัยต้องปิดเอฟเฟกต์
น่าจะเยอะ
เยอะโคตรเยอะอะทีมันอะ
เกมมันลงปะเนี่ยหรือมันไม่ลง หรือมันแค่มาดูไหมอ่ะ
ลงแล้วนะ ลงแล้วเล่นแล้ว
มันวิ่งอยู่นะกูมันไม่ได้ตีใครนะพี่
ตีดิตีผม
ตีกู ตีอยู่ตีได้ไงล่ะ
นี่กลับไปรับไอพีด้วยได้ไหมเนี่ย รับไปรับเสริมดีด้วยได้ไหมเนี่ย
ได้เหรอกดได้เหรอพี่
พี่เต็มแล้วหกพันห้าเมื่อกี้คือ
เอาเรื่อง
เฮ้ยมัน
หกพันห้าเต็มแล้วอะไปรับเพิ่มเลย
หูซ้อนโคตรแรง
รับรับเสริมดีกว่า บอกไปแล้วรับหนึ่งหกพันห้า
โอ้โหพวกมันเล่นไม่ซื่อเนี่ย
มันคนไม่พูด
อย่างเยอะ
ก็ ทำไงได้
ไม่ได้แล้วว่ะ
ไม่ได้พี่กดรับไม่ได้แล้ว
เสริมดีไปแล้วเอาเอาเสริมดีนู่นเลย
เสริมดีเม็ดไม่มี
กูมีอยู่เม็ดหนึ่งอ่ะ
ไม่เป็นไรห้าหกพันห้าพอแล้ว เอาเฮียหลุดเลยอ่ะวาร์ปมาถึง